มาชิกมามีอะไรเลี้ยงเขาเปล่าค่ะพี่ลุง บอกอ๋อจัดแล้วมีเบรกก็คืออย่างเงี้ยของกิน
เดี๋ยวครับนั่ง ได้ถ่ายรูปครับ
ไม่เป็นไร
ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าในกรณีต่อไปถ้าเรามีกิจกรรมอะไรที่พี่ลุงไม่มีงบประมาณอ่ะ
ไม่ต้องนั่งนี่แหละตรงนี้
คือกำนันก็จะสนับสนุนเรื่องของ
ให้กำลังก็พูดไปเรา
กินให้พวกเราได้กินไม่ใช่มาหิวเป็นลมเป็นแรงเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยนะป้าน่ะหายยางข้างหลังอ่ะดีขึ้นยังป้าชื่ออะไรนะ
ใหญ่
ใช่ป้าชื่ออะไรนะกำนันเห็นเจอประจำเลยฮะ
พระใหญ่ค่ะ พระใหญ่
ป้าใหญ่ตัวจิ๊ดหนึ่ง
ใหญ่ใหญ่ยอยใหญ่
ป้าใหญ่ ก็ไม่เป็นไรวันนี้พี่ลุงเตรียมมาให้แล้วนี่คือของเบรก
เย็บไป
นี่คืออาหารโอท็อปนี่อันนี้เด็กรุ่นหลังกินป่ะไม่กินเพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่รู้จัก เขาบอกอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะแต่พวกเราเนี่ยก็คืออย่างนี้แต่ว่าถ้าจะมาเบรกจะมาเลี้ยงกันเงี้ยกำนันก็คงไม่เอาพิซซ่าหรือไก่ KFC มาเลี้ยงหรอกมาแล้วกินกันไม่ออกเคี้ยวกันทีแขกกระชากไก่หล่นกันไปแถบๆอะไรเงี้ย นะก็วันนี้มีของเบรกแล้วกำนันก็ไม่สนับสนุนแต่ว่าโอกาสหน้าเกิดเราทำกิจกรรมไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ
ไปประมาณ 10 คนเขาว่านัดบ่ายสอง
เอาแบบกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เรามารวมกลุ่มรวมอะไรเนี่ยกำนันก็
พูดไปเรื่อยๆก่อน
ติดธุระครับ
จะสนับสนุนเรื่องกิน จะได้ไม่อดกันเหมือนหมู่กำนันอะเวลากำนันประชาคมกำนันก็จะถามว่าทุกคนกินข้าวกันมายัง
ติดธุระอยู่เนี่ย เข้าไปดูร้านเลย
ออกเข้าไปดูเมื่อวานก็ยังเมื่อวานก็ออกแล้วครับ
เขาก็จะบอกว่า ยังแต่กำนันก็มีของเลี้ยงเขานะเวลาประชุมทุกครั้งก็คือหนึ่งอาจจะมีนมแล้วขนมปังก็ชิ้นหนึ่ง
หมูเริ่มมา เริ่มแล้ว ตอนนี้ผมไม่ได้ดักนี้ผมก็
ก็เป็นโอกาสอันดีเหมือนกันแล้วพี่ลุงอ่ะก็คือ
ฟัง แล้วก็ เอายางรถยนต์
ของสมาชิกเราอยู่ตรงเนี้ยเป็นร้อยเหมือนกันนะ
ไอ้นั่นเลยติด
ชมรมเฉพาะตรงเนี้ยของเราตรงเนี้ย ใช่ไหมคะ ยังมาไม่หมด ทีนี้ คุณกำนันเองก็อยากจะ ให้ทุกคน เวลามีงานกิจกรรมอะไรเราก็ต้องสนใจ นะเหมือนเช่นการประชุมเนี่ยพี่ลุงไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ไม่เอากินไปแล้วไม่เอา
แต่ว่าถ้างานกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันจะบอกไว้เลยว่าหมู่8หมู่7หมู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เอาไว้ให้
ถ้ามีการประชุมหมู่บ้าน ประชุมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับประชุมอ่ะถ้าเกิดผู้ใหญ่บ้านก็เรียกประชุมไปเถอะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ฟังสมาชิกคุยกันที่หมู่ก็บอกว่า ถ้ามีการประชุม หรืออะไรให้ท่านมาฟังแต่ว่าถ้าท่านไม่ฟังไม่ว่า แต่พอพูดเสร็จ จะมีคำพูดอย่างอื่นบางทีโดนดุไปหลายคนตอนนี้ไม่กล้าละ พอประชุมเสร็จมีอยู่ครั้งยกตัวอย่าง กำนันประชุมเรื่องยาเสพติดยาเสพติดทำหมู่บ้านสีเขียว ก็เกี่ยวกับสถาบันพวกนี้แหละกำนันก็จะทำหมู่บ้านสีเขียว ทีนี้วันนั้นน่ะเรียกชาวบ้านมาประชุมมีชาวบ้านประมาณสัก70 ราย ก็มาประชุมนั่นเนี่ยไม่มีอะไรแต่ผลปรากฏว่า พอยังไม่ทันประชุมเสร็จข่าวออกไปเลยทั่วหมู่บ้านเลยว่าก็กำนันเอาตำรวจมาจับชาวบ้าน พูดอย่างนี้เลยนะ มีตำรวจมาจริง แต่ว่าตำรวจไม่ได้วิ่งไล่จับชาวบ้าน ตำรวจเขาเรียกว่าทำหมู่บ้านสีเขียวก็คือมีกล่องลับกล่องสมมติมีกล่องสมมติว่ารัดหน้ากัน50คนเขียนมาเลยว่า ในหมู่บ้านเราอะยาเสพติดเป็นยังไง มีใครเสพมีใครค้า
ได้ มันก็ได้มาต่อไปถ้าสามัคคียิ่งคนเยอะยิ่งมีพลังนะจริงๆ ความเชื่อถือจะเกิดขึ้นคนรักในหลวงเนี่ยมันก็มี สิ่งที่ดีมากเลยทุกคน ถ้าอย่างเงี้ยไปทางไหนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย ทุกหมู่บ้านหรือทุกตำบลเราเนี่ย ผมว่ามีหมายที่ดีนะ จริงๆอยากให้เป็นอย่างนั้นของผมตำบลจระเข้เผือกเนี่ยผมขนาดไม่มีงบนะผมบอกกำนันเดี๋ยวตั้งผมจะตั้งงบไปให้100,000 บาท 100,000 บาทต่อปีนะปีต่อไปก็อีก100,000 บาทช่วยชาวบ้านคนยากไร้แต่ละหมู่เราจะไปดูว่า คนไหน ที่ลำบากที่สุดเราช่วยคนนั้นก่อน นะถ้ามันเหลือ ก็ลองคนที่ก็ช่วยต่อมา มันเยอะนะครับคนยากไร้ทุกหมู่บ้านนี่เยอะมากกับผมไปดูแล้วนี่ที่ผมปลูกบ้านเขาได้หลายที่แล้วหลายหลังแล้วนะที่ปลูกให้เขาอยู่อ่ะเรื่องจริง
ร่วมกันต้านยาเสพติดอันนี้เป็นการรณรงค์ง่ายๆว่าพวกเรานั้นจะมีเรามีกองยาวอยู่แล้วนำกองยาวไปตีหรือไปแห่แล้วพวกเราใส่เสื้อประชาชนคนรักในหลวงแล้วก็เราก็หาทีมงานร่วมไปร่วมแสดงพลังให้เขาเห็นว่าอย่างกลุ่มสตรีแม่บ้านโดยเจ๊ป๊อกนะครับแล้วก็กลุ่มอื่นๆแล้วก็โดยเฉพาะทหารหมู่เก้าหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าถ้าเหลือแล้วโดยเฉพาะอสมนะครับก็อยากที่จะร่วมกับเราถ้าเราเป็นนะครับเราจะเป็นหัวหอกหรือเราจะเป็นกำลังสำคัญในการที่รณรงค์เรื่องยาเสพติดนะครับรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็ ต่อไปนะครับก็คือการรณรงค์เรื่องขยะเปียกการกำจัดขยะ